ยินดีต้อนรับสู่ VN Motor วันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่ง สู่หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุด ในโลก F-35 Lightning 2 โดยโฟกัสไปที่การอัปเกรดในปี 2026 บทบาททางยุทธศาสตร์ และเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญมากกว่าที่เคย F-35 ถูกขนานนามว่าเป็น quarterback แห่งท้องฟ้า และการอัปเกรดล่าสุดกำลังนิยามตำแหน่งของมันในฐานะสุดยอดพลังทางอากาศแห่งอนาคต จากจุดเริ่มต้นโครงการ F-35 โดดเด่น ด้วยความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ มันคือเครื่องบินขับไล่พหุบาทรุ่นที่ 5 ที่มีระบบล่องหนสร้าง โดย Lockheed Martin เพื่อสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรตามคำกล่าวของบริษัท Lockheed Martin F-35 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่อันตรายที่สุดอยู่รอดได้มากที่สุด และเชื่อมโยงได้ดีที่สุด ออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้า และเชื่อมโยงการรบจากอากาศบกทะเลอวกาศและไซเบอร์เข้าด้วยกันในเครือข่ายเดียว ซึ่งหมายความว่า F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบินเร็วแต่มันคือศูนย์กลางข้อมูลเครือข่ายสื่อสารและ พระแท่นอาวุธที่รวมอยู่ในลำเดียว เมื่อมองไปยังปี 2026 เครื่องบินลำนี้กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อการมาของการอัปเกรด Block 4 ซึ่งสร้างบนพื้นฐาน Tech Refresh 3 หรือ TR-3 กำลังเปิดศักยภาพใหม่มากมาย TR-3 นำมาซึ่งตัวประมวลผลที่ทรงพลังขึ้น หน่วยความจำที่มากขึ้นจอแสดงผลที่ทันสมัย และสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ที่เปิดกว้างยิ่งขึ้นชุด Block 4 จะเปิดทางให้กับเซ็นเซอร์ใหม่ระบบเล็งเป้าหมายที่ดีขึ้น การรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำกว่า และการติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่กล่าวได้ว่าการพัฒนา F-35 ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง และรุ่นปี 2026 จะได้ประโยชน์ณจากสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่ หนึ่งในด้านสำคัญคือ ระบบหลอมรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ซึ่งเป็นจุดแข็งหลักของ F-35 ระบบนี้รวมข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรด สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ และเครือข่ายข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลแก่ผู้ขับอย่างแม่นยำ และรวดเร็วกว่าศัตรูด้วย Block 4 และการอัปเกรด ในอนาคตนักพัฒนามุ่งเน้นการขยายขีดความสามารถของเซ็นเซอร์การรบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธกล่าวคือในปี 2026 F-35 จะมีศักยภาพด้าน EU และการเชื่อมต่อที่เหนือชั้นยิ่งขึ้น อีกด้านที่พัฒนาในปี 2026 คือระยะปฏิบัติการกองทัพอากาศสหรัฐ ได้เสนอให้เพิ่มถังเชื้อเพลิงภายนอกเพื่อขยายระยะบินไม่ว่าจะเป็นถังแบบถอดได้หรือแบบแนบตัวจะช่วยให้ปฏิบัติภารกิจได้ลึกขึ้น พึ่งพาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงน้อยลงและครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขึ้นทำให้ F-35 รุ่น 2026 ตอบโจทย์ภารกิจไกลและยืดหยุ่นมากขึ้น F-35 มีอยู่ 3 รุ่นหลักได้แก่ F-35A รุ่นขึ้นลงตามปกติ F-35B รุ่นขึ้นลงระยะสั้น และลงจอดแนวดิ่ง และ F-35C รุ่นประจำเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ละรุ่นยังคงความล้ำด้านล่องหน และระบบเซ็นเซอร์ปรับให้เหมาะกับภารกิจของแต่ละเหล่า ทัพจนถึงกลางปี 2025 มีการส่งมอบเครื่องมากกว่า 500 ลำ และประเทศพันธมิตรหลายประเทศเริ่มเข้าร่วมโครงการมากขึ้นสำหรับผู้ชม VN Motor สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ไม่ว่าจะในรถซูเปอร์คาร์หรือเครื่องบินขับไล่ต่างใช้หลักเดียวกันคือการบูรณาการระบบสมรรถนะวัสดุและการเตรีย งบพร้อมสู่อนาคต ในเชิงยุทธศาสตร์บทบาทของ F-35 กำลังขยายตัวกองทัพอากาศสหรัฐกล่าวว่า ความเป็นผู้นำในสนามรบยุคใหม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเชื่อมโยงทุกมิติอย่างปลอดภัย ซึ่ง F-35 คือศูนย์กลางของแนวคิด Joint All Domain Operations หรือการรบเชื่อมโยงทุกมิติในสงครามอนาคต ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูงดาวเทียม และขีปนาวุธ ระยะไกล F-35 ไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วมแต่มันคือผู้นำของการรบ ถึง